สวัสดีค่ะพี่น้องนี่แหละโปรเจกต์พันล้านเงียบหายไปว่าได้เฮ็ดหยัง ห้องนอนทางนี้ก่อเสร็จแล้วเนาะสองห้อง สองห้องนอน ทางนี้ก็จะเฮ็ดห้องน้ำเทพื้นแล้วแล้ว ข้างห้องน้ำหม้องนี้ก็จะเฮ็ดโรงรถ สั่งของอยู่ ของยังบ่ทันได้มา จะเฮ็ดโรงรถหม้องจอดรถสอง สองหม้อง พอดีบังกำแพงวัด นี่เทเพิ่งเสร็จ เทพื้นเพิ่งเสร็จค่ะ หม้องนี้สิเฮ็ดเทพื้น เอ่อ สิเฮ็ดหม้องอาบน้ำข้างนอกนำเนาะ ถ้ามีหม้องเหลือก็จะมาตั้งเครื่องซักผ้านำ นี่แหละ ก็จะต่อโรงรถจากนี้ไปนี่ สองหม้อง ฟังบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง จักจั่นฮ้องอยู่ในวัดนั่น อันนี้คือต้นไม้ในวัดเนาะ จักจั่นมันฮ้อง บรรยากาศยามแลงเย็นอยู่ สิอยู่ที่ตอนนี้ประมาณยี่สิบห้าองศา ยี่สิบหกองศานี่แหละ มีลมนิดๆ เบิ่งภูเขากองทราย คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ